มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและได้รับการเลี้ยงดูแบบธรรมชาติจากพ่อและแม่ค่ะโดยอยู่ภายใต้การดูแลของทางเจ้าหน้าที่ ซึ่งหงส์ค่ะเป็นหนึ่งในสัตว์โลกที่มีรักเดียวใจเดียว เป็นรักแท้ชั่วนิรันดร์ฟังแล้วดูโรแมนติกจังเลยนะเนื่องจากหงส์ค่ะเป็นสัตว์ที่มีคู่เดียวไปตลอดชีวิตหากคู่ของมันตายไปค่ะ
<chuckles> ครับ อืม
ก็จะไม่เปิดใจรับหงส์ตัวใหม่เข้ามาในชีวิตของมันอีกเลย
อืม ครับ
และเมื่อหงส์สองตัวว่ายน้ำคู่กันมันก็จะโค้งคอเข้าหากันจนกลายเป็นรูปหัวใจ
อ๋อ
จนกลายเป็นสัญลักษณ์นะคะ ความรักและก็มักใช้ในงานวิวาห์อย่างที่เราเคยเห็นกัน
โอ้โหน่ารักจริงๆนะฮะ
ค่ะ
สำหรับหงส์ดำครับเป็นหงส์ชนิดหนึ่งที่อยู่ในวงนกเป็ดน้ำนะครับชอบอาศัยตามแหล่งน้ำอันกว้างใหญ่ทั้งน้ำจืดน้ำเค็มทะเลสาบแม่น้ำหนองน้ำชอบอยู่เป็นกลุ่มเล็กๆครับแล้วก็มีเสียงร้องเนี่ยเหมือนเสียงทรัมเป็ตนะครับมักร้องในตอนเย็นหรือว่ากลางแสงจันทร์ในคืนเดือนหงาย
ค่ะ
หงส์ดำครับจะวางไข่ครั้งละ 5-6 ฟอง ไข่ก็จะมีสีขาวแกมเขียวครับโดยใช้ระยะเวลาฟักนะครับนานถึง 34-37 วันครับปัจจุบันที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีนะครับมีหงส์อยู่ 2 สายพันธุ์นะครับนั่นก็คือหงส์ขาวจำนวน 11 ตัว และก็หงส์ดำจำนวน 13 ตัวครับโดยเลี้ยงแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมแบบอิสระปล่อยบริเวณทะเลสาบกันเลย
ค่ะ
นะฮะนักท่องเที่ยวที่เดินทางไปเที่ยวก็สามารถที่จะไปดูได้ตามอัธยาศัยเลยนะ
ค่ะ
แม่ต้องบอกว่า
ลูกหงส์ดำน่ารักมากเลยอ่ะตูดของเขานี่น่าปูยี่ปูยำมากเลยเมื่อกี้แบบเขาเพิ่งเกิดมาใหม่เนาะ
ครับแม่โซคิวจริงๆและที่สำคัญคือเนี่ยรักเดียวใจเดียวนะฮะ
ดูสิ <laughs> โซคิวมาก อ่ะฮะ